ถ้าเราพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เราต้องพูดถึงขับไล่ยุคที่ ห้า ใช่ไหมครับ เพราะมันมีความสามารถที่เหนือกว่า เมื่อเราเปรียบเทียบกับขับไล่ในยุค สี่จุดห้า ที่ความสามารถพิเศษของมันคือการ stealth แต่ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงความสามารถของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก กันนะครับ โดยที่เป็นสิ่งที่เครื่องบินขับไล่ในยุคที่ หก จะต้องมี ที่ไม่ว่าจะเป็นความสามารถและประสิทธิภาพของมัน และเราจะพูดถึงข้อกำหนดของสหรัฐอเมริกาที่ได้อธิบายถึงความต้องการประสิทธิภาพความสามารถที่เครื่องบินยุคที่ หก ของสหรัฐจะต้องมี แต่เราจะพูดถึงความสามารถของเครื่องบินยุคที่ หก ที่หลายประเทศจะสร้างขึ้นมา โดยเป็นความสามารถที่ควรมีนะครับ ก่อนจะไปรับชม การกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ของเพื่อนๆ ก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรงนะครับ แนวคิดการออกแบบเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ซึ่งมันต้องมีความก้าวหน้าและเทคโนโลยีที่จะต้องเหนือกว่าขับไล่ยุคที่ ห้า หลายเท่า และในปัจจุบันนี้นะครับ กองทัพอากาศในหลายประเทศก็ได้เริ่มโครงการที่เกี่ยวกับขับไล่ยุคที่ หก ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เมื่อเราเทียบกับโครงการขับไล่ยุคที่ ห้า นะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นโครงการ F A X X ของสหรัฐอเมริกา และโครงการของรัสเซีย จีน หรือเป็นโครงการของอังกฤษ อิตาลี ญี่ปุ่น คือการร่วมกันพัฒนานะครับ และโครงการของฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน ซึ่งมีการคาดว่าขับไล่รุ่นที่ หก การเข้าประจำการอาจจะอยู่ในช่วงปี สองพันสามสิบ คุณสมบัติพิเศษที่อยู่ในขับไล่ยุคที่ หก โดยที่ในอนาคตบทบาทหลายอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนและการโจมตีภาคพื้นดินที่จะเปลี่ยนไป บทบาทที่จะลดน้อยลงหรืออาจจะหายไป คือการต่อสู้ระยะประชิด สิ่งที่เปลี่ยนไปและเพิ่มเข้ามาก็มีหลายอย่างเช่นกัน ตัวอย่างเช่น สงครามไซเบอร์ ที่รวมถึงความสามารถในการทำสงครามในอวกาศ และความสามารถของขีปนาวุธประเภทอากาศสู่อากาศ โดยที่ส่วนใหญ่มันจะต้องโจมตีได้นอกระยะสายตาของนักบินนะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญอย่างมาก และความสามารถพิเศษในขับไล่ยุคที่ หก จะต้องมี จะต้องสามารถควบคุมได้แบบอิสระ คือการที่มีนักบินหรือไม่มีก็ได้นะครับ และมีความสามารถในการลิงก์ข้อมูลกับฝูงโดรนดาวเทียมและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน ซึ่งมันจะต้องลิงก์ข้อมูลกับเครือข่ายขนาดใหญ่ได้นะครับ ลักษณะการออกแบบที่มีกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก โดยการออกแบบเครื่องบินใช้การออกแบบด้วยระบบดิจิทัล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อออกแบบจำลองด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และมีระบบดิจิทัลขั้นสูง การรวมข้อมูลด้วยระบบ เอ ไอ ที่ทำหน้าที่สงครามไซเบอร์ ความสามารถของขับไล่ยุคที่ หก ซึ่งถือเป็นความสามารถพื้นฐานที่ต้องมีที่เครื่องบินขับไล่สามารถทำงานได้แบบอิสระ คือการที่มีนักบินหรือไม่มีนักบินก็ได้ แต่ทว่านักบินก็สามารถทำภารกิจได้ด้วยตัวเอง คือการควบคุมจากระยะไกล แต่มันก็สามารถทำงานได้เองด้วยการใช้ระบบ เอ ไอ ภายในห้องของเครื่องบินนะครับ ที่หมวกของนักบินได้รับการติดตั้งจอแสดงผลนะครับ ซึ่งแสดงผลรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ผู้ช่วยของนักบินคือระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการสู้รบ และโครงการเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ หก ของสหรัฐ ที่กองทัพอากาศสหรัฐ และกองทัพเรือสหรัฐคาดว่าเครื่องบินยุคที่ หก ลำแรกอาจจะเริ่มขึ้นในปี สองพันสามสิบ โครงการของกองทัพอากาศสหรัฐนะครับ คือโครงการ เอ็น จี เอ ดี โดยเข้ามาแทนที่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ส่วนโครงการของกองทัพเรือสหรัฐ คือโครงการขับไล่ยุคที่ หก ที่มีชื่อว่า FA/XX โดยที่โครงการนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเข้ามาเสริมทัพกับ เอฟ สามสิบห้า ซี และเข้ามาแทนที่ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ ในช่วงการเริ่มต้นโครงการ FA/XX เริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันแปด หลังจากนั้นในปี สองพันสิบ โครงการนี้มีชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ และในช่วงปี สองพันสิบสี่ มีแนวคิดในการสร้างเครื่องบินโจมตีให้กับกองทัพสหรัฐ แนวคิดในช่วงเวลานั้นขับไล่ยุคที่ หก ได้รับการติดตั้งระบบอาวุธที่มีมากกว่าขับไล่ในปัจจุบัน แต่ทว่าข้อกำหนดของกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพเรือจะเน้นไปที่ระบบ เอ ไอ และการปฏิบัติงานร่วมกัน การเปิดเผยเกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก บริษัทที่พัฒนาคือ Boeing Lockheed Martin และ Northrop Grumman ในช่วงปี สองพันยี่สิบ กองทัพอากาศสหรัฐประกาศว่าโครงการ เอ็น จี เอ ดี ที่บอกถึงเครื่องบินต้นแบบในโครงการได้ทดสอบการบินเป็นครั้งแรก แต่ทว่ารายละเอียดส่วนใหญ่ยังถูกเก็บเป็นความลับอยู่นะครับ ขับไล่ยุคที่ หก ของกองทัพสหรัฐ แนวคิดการใช้เทคโนโลยีของทั้งสองกองทัพมีความแตกต่างกันมาก แต่ทว่าคุณสมบัติของขับไล่ยุคที่ หก ที่พัฒนาโดยกองทัพเรือและทัพอากาศมีบางอย่างที่คล้ายกันอยู่นะครับ คือการใช้งานปัญญาประดิษฐ์หรือระบบ เอ ไอ ที่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของนักบิน โดยที่กองทัพอากาศสหรัฐคือว่าเทคโนโลยีสเตลท์มีความสำคัญอย่างมากในโครงการ เอฟ เอ็กซ์ แต่ในขณะที่กองทัพเรืออธิบายว่าขับไล่ยุคที่ หก ไม่ควรเน้นความอยู่รอด เพราะทำให้มันขาดความเร็วที่รวมถึงน้ำหนักบรรทุก ซึ่งมันต่างจาก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ที่มีอยู่ก่อนหน้า เพราะขับไล่ทั้งสองรุ่นจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีทำให้มีต้นทุนที่สูงเกินไป ความสามารถในด้านการโจมตีของขับไล่ยุคที่ หก มันจะถือเป็นขับไล่ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านการรับรู้การรบ การติดตั้งและใช้งานระบบที่มากกว่าขับไล่ยุคที่ ห้า เริ่มตั้งแต่การใช้งานชุดเซ็นเซอร์บนอากาศ ไปจนถึงการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการตรวจจับ และการวัดระยะในส่วนภาคพื้นดิน และการใช้งานเซ็นเซอร์หลักของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ที่ทำให้มันมีความสามารถในการลิงก์ข้อมูลขั้นสูง และความสามารถนี้เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ไม่สามารถเทียบมันได้ เพราะขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐประมวลผลด้วย เอ ไอ และความสามารถในด้านการโจมตี เครื่องบินจะมีระยะที่ไกลขึ้น และมีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินอาจจะมีความสามารถขึ้นไปถึงอวกาศ ซึ่งมีการคาดว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ของกองทัพเรือสหรัฐ มันจะมีความเร็วและพิสัยการบินที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับ เอฟ เอ สิบแปด นะครับ รายงานของ ซี เอส บี เอ ได้มีการสรุปว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ของสหรัฐ มันควรที่จะมีขนาดใหญ่มากขึ้น ที่รวมถึงลักษณะของเครื่องบินที่จะต้องถูกออกแบบมาให้เหมือนกับเครื่องบินทิ้งระเบิดมากกว่า เพราะมันมีประสิทธิภาพที่เหนือมากกว่าเครื่องบินแบบเดิม เพราะว่า ซี เอส บี เอ ได้ทำการวิเคราะห์การต่อสู้ทางอากาศมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง ซึ่งพบว่าอาวุธและเซ็นเซอร์ที่มีระยะไกลช่วยลดการต่อสู้แบบประชิดตัวได้อย่างมาก เพราะการใช้งานขีปนาวุธมีความเร็วสูงมากขึ้น ส่วนการป้องกันจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ คือการใช้เซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์และอินฟราเรด ซึ่งทำให้ ซี เอส บี เอ แนะนำให้สร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น และอาศัยเซ็นเซอร์ที่ได้รับการอัปเกรดการควบคุมลายเส้น พร้อมใช้งานขีปนาวุธที่มีระยะไกลและความเร็วสูง และมันจะทำให้การรบจบลงก่อนที่จะถูกติดตาม การที่เครื่องบินขับไล่มีขนาดใหญ่ จะทำให้มันมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้น พร้อมการใช้งานเรดาร์ที่มีความสามารถสำหรับการตรวจจับอินฟราเรดที่ดีกว่า และข้อดีของเครื่องบินขนาดใหญ่ทำให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธที่มีขนาดใหญ่ได้ ที่เป็นขีปนาวุธโจมตีระยะไกลนะครับ แต่ทว่ากองทัพอากาศสหรัฐกำลังศึกษาความเป็นไปได้เกี่ยวกับความสามารถของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ที่มีความสามารถหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพิสัยการบิน และมีความเร็วเหนือเสียง ความสามารถในการ stealth และความคล่องตัวในการบิน ความสามารถทั้งหมดนี้นะครับ จะถูกนำมารวมกัน ซึ่งคาดว่าจะนำมาใช้จริงในปี สองพันสามสิบ คือการวิจัยแพลตฟอร์ม พี ซี เอ ซึ่งมันจะทำให้เครื่องบินยุคที่ หก สามารถทำภารกิจได้ไกลขึ้น โดยจะถูกนำไปทำภารกิจเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีการคาดว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก รุ่นนี้นะครับ เป้าหมายคือการนำมาต่อสู้กับจีน เพราะว่านอกจากทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินยุคที่ หก สามารถทำหน้าที่คุ้มกันให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้องบินลึกเข้าไปยังรัสเซียหรือจีน และภัยคุกคามหลักที่สหรัฐคาดการณ์คือเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของรัสเซีย ตัวอย่างเช่น ขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย ส่วนเครื่องยนต์เจ็ตของขับไล่ยุคที่ หก ซึ่งมีการคาดว่าเครื่องยนต์เจ็ตมีอัตรารอบที่สูงและดีขึ้น เพื่อให้เครื่องบินขับไล่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ความเร็วและความสูง และมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้น อัตราเร่งที่เร็วขึ้น และประสิทธิภาพในการบินที่ความเร็วต่ำ โดยที่เครื่องยนต์ปรับตัวเองได้ให้ทำงานเหมือนกับเทอร์โบเจ็ตที่ความเร็วเหนือเสียง ในขณะเดียวกันก็ทำงานเหมือนกับเทอร์โบแฟนบายพาสซึ่งมันยังมีความสามารถในการบินแบบซูเปอร์ครูซ โครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตคาดว่าเริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันจะถูกใช้งานกับขับไล่ของกองทัพเรือในช่วงปี สองพันยี่สิบแปด และใช้งานกับกองทัพอากาศในช่วงปี สองพันสามสิบสอง การติดตั้งระบบอาวุธกับขับไล่ยุคที่ หก กองทัพอากาศสหรัฐมีความสนใจในการใช้งานอาวุธเลเซอร์ ซึ่งได้มีการวิจัยในช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับ และข้อมูลที่เราได้กล่าวมาอาจไม่ใช่ความสามารถทั้งหมดของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก นะครับ เพราะการที่จะรู้ถึงความสามารถของขับไล่ยุคที่ หก ได้ จากข้อมูลได้บอกว่าต้องให้ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือหลังจากนั้นนะครับ เราถึงจะสามารถคาดเดาได้เกี่ยวกับความสามารถและบทบาทของขับไล่ยุคที่ หก สำหรับเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต หรือขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐอเมริกา ที่รวมถึงความสามารถของเครื่องบินอีกหลายโครงการ ถ้าข้อมูลของเราผิดพลาด เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าเราพูดผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ